Poco F7 กับ iQOO Neo 10 คู่นี้เลือกอะไรดี ตัวที่เอามาวัดกันจะเป็นตัวแรม 12 ทั้งคู่นะครับ ซึ่งราคา Poco F7 จะถูกกว่าเล็กน้อย กดติดตามแล้วมาวิเคราะห์ไปพร้อมกันครับ ในภาพรวมผมว่าสูสีนะ ทาง iQOO Neo 10 เป็นต่อเล็กน้อย ในส่วนของหน้าจอผมว่าสูสีกัน แต่ถ้าให้เรื่องจริงผมว่า Poco F7 เนี่ยเป็นต่อกว่านิดนึง เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกัน iQOO Neo 10 จะได้หน้าจอที่สว่างกว่า แล้วก็ได้ refresh rate ที่สูงกว่าสองปัจจัยที่สำคัญมาครบแล้ว แต่ทำไมผมบอกว่า Poco F7 มันน่าจะดีกว่า เพราะว่า Poco F7 จะได้ Touch Speed Rate ที่สูงกว่า คือเกมในปัจจุบันนะครับ เราเล่นกันอยู่ประมาณ 120 frame rate และถ้าเกิดหน้าจอถ้าเกิดคุณเล่นอยู่ในที่ร่ม จุดต่างตรงเนี้ยมันจะหายไป แต่ถ้าเกิดเรามองแบบภาพรวมแบบ overall จริงๆนะครับ ไม่ได้เฉพาะทางในการเล่นเกม iQOO Neo 10 ดีกว่า ในเรื่องของดีไซน์และการประกอบ ตรงนี้ Poco F7 ดีกว่าอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น IP rating ที่สูงกว่า แล้ววัสดุของ iQOO Neo 10 เนี่ยมันเป็นพลาสติก แต่อยู่ที่ว่าคุณซีเรียสด้วยไหมนะ ถ้าคุณไม่ซีเรียสว่าวัสดุเป็นอะไรก็ได้ IP rating ก็เป็นอย่างเดียวที่ Poco F7 จะชนะ มาในเรื่องสำคัญต้องบอกว่าตัดสินยากนิดนึงเพราะว่าชิปเซตอะเป็นชิปเซตเดียวกัน ทีนี้เรามาดูกันว่า Poco F7 กับ iQOO Neo 10 อะไรดึง performance ของชิป Snapdragon 8s Gen 4 ออกมาได้ดีกว่ากันคำตอบที่ออกมาคือ iQOO Neo 10 ทำงานได้ดีกว่านะครับ แบตเตอรี่และการชาร์จ iQOO Neo 10 ชนะอย่างชัดเจนเลย ในส่วนของกล้อง Poco F7 จะถ่ายโหมด slow motion ได้สูงถึง 960 frame rate อยู่ที่ว่าคุณใช้ไหมถ้าคุณไม่ใช้มันก็ไม่มีประโยชน์ และในส่วนของเลนส์หลัก Poco F7 ได้ f ที่ 1.5 ในขณะที่ iQOO Neo 10 ได้ f ที่ 1.8 เหมือน F7 จะทำกล้องได้ดีกว่านะครับ แต่กล้องหน้าเหมือน iQOO Neo 10 จะทำได้ดีกว่า ปิดท้ายที่ตรงนี้ Poco F7 ได้บลูทูธเวอร์ชัน6.0 แต่ iQOO Neo 10 ได้บลูทูธเวอร์ชัน5.4 แล้วคู่นี้เพื่อนๆจะเลือกอะไรครับ ระหว่าง iQOO Neo 10 กับ Poco F7 แต่ถ้าเกิดใครสนใจ 2 รุ่นนี้สามารถกดได้ในตะกร้าจาก Shop Official โดยตรง